โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของระบบ Login ก่อนที่เราจะไปเริ่มการสร้างฟอร์มแล้วก็เขียนโค้ดกันนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ จะปรากฏฟอร์ม Login อยู่ตรงกลางฟอร์มแม่แบบนี้นะ ก็ให้เรากรอก username และ password เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด Login เมื่อ Login สำเร็จนะโปรแกรมจะแสดงตัว menu bar ด้านบน แล้วก็ toolbar ทางด้านขวานะครับ เราสามารถที่จะ Logout ออกจากโปรแกรมได้นะครับ กด Logout แล้วก็ตอบ yes นะครับ หลังจากที่เรา Login สำเร็จเมื่อกี้เขาจะมีการบันทึกประวัติการ Login นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในตาราง Login history ตัวนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ show table data นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะบันทึกรหัสพนักงานและก็เวลาเนาะ พร้อมกับชื่อคอมพิวเตอร์นะซึ่งก็คือชื่อคอมเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้ก็จะแตกต่างกันในแต่ละเครื่องนะครับโอเค ทีนี้มาดูนะครับ ระบบ Login ตัวนี้อาจจะมีการ นับ ความพยายามในการ Login นะครับ ก็คือว่าถ้าไม่กรอก username หรือ password แบบนี้ เขาก็จะแจ้งเตือนนะนับเป็นหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้ถ้าไม่ยอมกรอกนะครับ แล้วถ้าผมคลิกไปอีกนะเขาก็จะนับเป็นสอง ถ้าไม่ยอมกรอกอีกนะครับ ก็นับเป็นสาม แล้วถ้าเกินกว่าสามเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาดู อ่าเขาก็จะบอกว่า Login ล้มเหลว แล้วก็โปรแกรมบอกว่ากำลังจะปิดตัวลงเนาะ ถ้าผมคลิกโอเคปุ๊บโปรแกรมจะ ออกจากการทำงานไปเนาะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นตัว นับนะครับการ Login เนาะ ทีนี้มาลองใหม่นะครับ ถ้าผมกรอก username หรือ password ผิดเขาก็จะนับเหมือนกันนะ อย่างเช่นแบบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น admin ห้า ซึ่งเป็นชื่อที่ไม่มีอยู่ในระบบเนาะ แล้วผมกด Login เขาก็จะบอกว่า username หรือ password ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ พร้อมกับแจ้งเตือนนะครับ นับแบบนี้ นับถอยหลังนะ ถ้าเกินสามนี้ก็จะ shutdown เหมือนเดิม ผมก็จะป้อน Login ที่ถูกต้องลงไป แล้วก็ password enter ไปนะครับ ก็ Login สำเร็จเราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานโปรแกรมได้นะครับ แบบนี้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มการสร้างฟอร์มแล้วก็เขียนโค้ดกันในเลคเชอร์ถัดไปเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ